ก็เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้เราจะมาเล่นโหมดรถ cooldown หรือว่าโหมด ultimate นะที่มันนานๆจะเปิดให้เล่นทีนะครับไปครับเดี๋ยวเราไม่เสียเวลานะฮะถ้าเราได้ตัวดีสุ่มได้ดีก็ น่าจะแจมโบะนะผมอยากได้แอจิกมานะโหมดนี้ค่อนข้างโหดแบบโหดเหนาะเลยนะโหมดนี้ ไอ้ แถบนู้นนี่โปรไฟล์เป็นธีมเดียวกันหมดเลยวะผมเป็นแมวน้อยแมวน้อยเสียหมวก
ซาซาเลยโย ภาษาอะไรร้องไงนะถวายดวงใจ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 
เฮ้ยมีคนร้องเพลงด้วยวะ เมื่อกี้ผู้ใดร้องเพลงเราไม่ได้เปิดไมค์คุยเลยมาตอนนี้น่าจะแห้งนะทุกคนน่าจะแห้งแบบ แห้งเลยแบบแห้งเลย เปิดไมค์เปิดไมค์เปิดไมค์สวัสดีครับ
เด็กน้อยคนหนึ่งตกลงมาที่อันเดอร์กราวหวัดดีฉันฟาวี่เดอะฟลาเวอร์
หุย
ฉันคือดอกไม้
หุยหุย สกัดไอ้หนุ่ม เฮ้ยคนไหนเปิดไมค์วะเนี่ยทำแบบไหนไม่ขึ้นวะ เฮ้ยโอ้โหสกัดมึงใจเย็นดิ กูไม่ได้ตั้งใจเอาคาเฟนี่มานะ แน่จะพุ่งหากูเหรอไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม มึงนี่ บักรวบ อันแน่จะพุ่งหาพี่หรือเปล่านะเฮ้ยมึงเอาป้อมกูก่อนเลยโอ้โหเกิน
รัก
คนไหนร้องเพลงครับเนี่ย
ไอริเอกค่ะ
อ๋อ
แต่เจียบแป๊บนึง แต่เจียบผู้ชายเหรอ
ลองเพราะมากเลยครับเฮ้ยสกัดสกัดสกัด
สเลด ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยสกัดไม่ตาย ไม่นะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
หวังว่าจะรับได้นะเราเป็นคนที่พูดคำหยาบนิดนึงนิดนึง รับได้แหละ แต่เราจะพยายามไม่พูดคำหยาบนะ
โอเคครับ ได้เลย
ไอโหจะเถอะมึง ไอหาสิมึง
มาสิมาสิมาสินั่นไงยิงโตแล้ว
ตัว
ผู้หญิงเล่น assassin เนี่ยผู้ชายเล่น carry ยังชอบเลยวะ <laughs> เฮ้ยมาแล้วอ่ะมันจะกินตับคาเฟนี่แล้ว
ระวังตัวด้วยนะระวังตัวด้วยนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เอ้ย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 มีคนเฮามีคนเฮามีคนเฮา มีคนเฮา มีวันเดอร์เฮา
สัตว์ลบตอบไหลเสด็จ
ขามัน
จะกินมึงก็ได้แค่ปัดข้าวอะไรอย่างโง่ เอากล้ากล้ามึงกล้า
ด่ามันด่ามันด่ามัน ด่ามัน
กล้ากล้าจริงๆ
เฮ้ยมันรอดไม่ได้นะฮัลโหล อีเทลเฮ้ยสองคนไม่เอานะฮัลโหล เฮ้ยลัมเบอร์มาหน่อยครับมาหน่อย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 
เจ้ารอดอ่ะ
มาหน่อยมาหน่อยเพื่อนมาหน่อยสวย อีเทล เฮ้ยคลิปหมดคลิปหมดคลิปหมดพอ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  เฮ้ยเพื่อนวับเพื่อนวับ
ไอ้รักนำทางไป
สกัดมันเอาแต่ป้อมอะ
ความรักมันไม่มีมันมีแต่ความเสี้ยนโอ้เย่ อยู่ไหน
นี่นี่อยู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 ่นี่ในพุ่มในพุ่ม มันอยู่พุ่ม
แม่งกลับมาสิ
กินตับมันแล้วกินตับมัน
พี่ขากลับมาหาเนาะ
เฮ้ยวันเดอร์โหเธออย่ายุ่งกับเราสิ
โอ้ยพี่เขารังเกียจอ่ะ
เฮ้ยวันเดอร์ตายแล้ววันเดอร์ตายแล้ววันเดอร์ตายแล้ว โอ้ค้าง
มันเดอร์
วันเดอร์ฆ่ามันฆ่ามัน
มันเดอร์
ฆ่ามัน
execute กูไม่ได้ผลเลย
เฮ้ยพอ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 เพื่อนตายหมดแล้วตายหมดแล้วฟอร์เรนครับฟอร์เรนครับ
โอ้ยไม่อยู่เลยฮะ
ฟอร์เรนครับบวกเลยนี่มายิงตัวมัน เออสวย
เออหนึ่งแมตช์ตายไปซะเถอะ
เออเฮ้ยพอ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  อีเทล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 
ไอพวกจะต่อยผู้หญิง เถวฆ่ามัน
บักปรอบเนี่ย เนี่ยยิง
ซีเนียลไม่ฆ่ามันอ่ะซีเนียล damage มึง100 ล้านนะ
เฮ้ยฟอร์เรนเราจะตายแล้ว นี่มึง
ฆ่ามัน โอ้ยล้านไม่ทัน ไรวะหงุดหงิด
จบละจบละจบละ
หงุดหงิดอย่าซักหน้านักมวย ดุย
เฮ้ยเทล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 
เอาอีเทล
อีเทลฆ่ามัน
อยู่ดีไม่ว่าดีมึงวอนตีน
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
วอนตีนหรออ้าวมึงวอนตีนตาย
เออสวย นี่มึงให้มันอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มมันอยู่ในพุ่มมันอยู่ในพุ่ม
เนียนเหรอมึงเนียนเหรอ
ตายซะ
มึงเนียนได้กี่วิทีไอ้ชายมึงเนียนได้กี่วิ
เอ อสวย
วาย
ต่อเป่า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 
ฉีดมาเลยพี่
ไปฆ่ามัน ต้องตายแล้วแหละ เออสวย เฮ้ยสกัดสกัดบ้านบ้านบ้าน
โอ้สวยพี่
บ้าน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 
หนึ่งตีป้อมก่อน
เดี๋ยวฉันไปกันได้ไงเองถ้าเกินนี้ มันจะทุบหัวฉันด้วย
อีเทลมึงเข้าสิ
ว่าไงจ๊ะสกัดจ๋าเอ้ยติดขื่อเหรอเราอะ ท่านแน่
คุณเกเรอ่ะ
เฮ้ยดักปะดักปะดักปะมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วไปไหนแล้ววะนี่ไง
โคโลโคโลมึงสกัดโคโลมึงอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยพวกมันมาพวกมันมา เยอะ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 
ไปแล้วอยู่ตับเตี่ยเลย
พอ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  เฮ้ยวันเดอร์ไงจ๊ะ เฮ้ยยอมขอโทษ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 
What ขอโทษทีเราไม่เห็นนาย
จะตายแล้วครับกลับแล้วนะครับ
อะไรวันเดอร์กล้ามึงกล้ากล้า
ฉันว่าฉันได้ป้อมบนหนึ่งป้อมแล้ว
เบ่งบานเรื่องข้อสุดท้ายอะไรวะ
ได้ป้อมบนนะ สวย
เฮ้ยหยุดดิ
เฮ้ยล่างอีเทลอีเทลอีเทล เฮ้ย
โดนหนึ่งแมตช์อ้าวอีเทลวอนตีน
บักปลอมนี่สวบมันสวบมัน
โอเค
เออสวบมันนั่นแหละว่างั้น
ต้นตีนเท ลกูเอาตัว
มาลัดมาลัด
กูเอาตัว
มาลัด
เอาตัวเออรัดช็อตสวย
มาลัด มาลัดมาลัด เอ้ย
เรียบร้อยคิวกู
บนดันอยู่นะ อ้าวตายไปแล้ว
เบลลี่เข้าไปแดก
เดี๋ยวล่างเดี๋ยวดันล่างให้
เออหนึ่งแมตช์
เรียบร้อยเลยชัดดาว โอ้โหคลิปตัวบาร่าเลย ใหญ่กว่ากูอีก ตัวบักเอฟเลยวะมาแล้ววะ จะกินตับกูละ มาเดี๋ยววันเดอร์เปล่าเปล่า เปล่า
ตายสิ กูแช่งมึงตายมึงต้องตายสิ
เฮ้ยวันเดอร์เปล่า เฮ้ยโอ้โหโอ้โหวันเดอร์พ่อมึงเหอะ
ตาย กลับมานะ
ใจเย็นนะ สู้ไม่ได้อะครับ
ไม่ถึง
ฟอเรนฆ่ามันฟอเรน ฟอเรนฆ่ามัน ฆ่ามันฟอเรน เรารู้ไหนเออสวยสวยสวยฆ่ามัน
skin สวยเหรอมึงเทล skin สวยเหรอ
ฆ่ามันเฮ้ยมันเอาแล้วมันจะเล็งกูแล้ว
skin นี้กูก็มีค่ะ
ฆ่ามันฟอเรน หลบครับยิงเปรี้ยงเรียบร้อยเอ้ยเทลจะตายนะเทลตายนะ อีเทลอีเทลอีเทล อีเทล
เอามันเอามัน
อีเทล
ฆ่ามัน skin มันสวย
สวยเออเอ้ยลุมมันลุมสกรรมมัน
เออสวย
อย่าไปกลัวเรียบร้อยสวยงามครับ ครับจากตรงนี้เพื่อนๆจะงงนะว่าผมหยุดคลิปทำไมนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับมันจะมีไอริกับสกัดนะครับก็คือสกัดมันจะมาตีบ้านแล้วนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะว่าไอริเราจะกันป้อมแบบไหนแล้วก็จะมีเหตุการณ์อะไรที่มันพลิกเกิดขึ้นนะ <laughs> ผมนี่ค่อนข้างช็อกมากเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับไปเลยครับ กันบนให้ด้วยครับไอริครับ เฮ้ยสกัดจบบ้านแล้วครับทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลไอริฮัลโหล ไอริออกเฉยเลยวะ ไอ จะได้ฝ่าย
ชิบหายขอโทษ
จบแล้วไอริ สกัดไปไหม
มีคน ต้องขอโทษ
เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ป้อมแหกแล้วครับ
เรียบร้อยค่ะไม่ใช่ความผิดหนู
ความผิดใครไม่รู้ครับความผิดไอคนทักมาครับ
ใช่ ใช่มันเลย
ครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าชอบหรือไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะไม่ชอบก็ต้องกดนะ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับใครมาจาก TikTok ก็เม้นบอกกันได้นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับถ้าใครมาจาก TikTok นะกด Subscribe กันด้วยนะครับโอเคผมไปแล้วครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นให้ดูใหม่นะครับก็จะมีคลิปสนุกๆแบบนี้ให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ